ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก แนวทางลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด ศูนย์ เจาะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม และ ศูนย์ห้า เม็ดเดียว ศูนย์หก ชุดสามตัว เจ็ด ศูนย์ หก แปด ศูนย์ สอง และ เจ็ด ศูนย์ ห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ